เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองให้พี่กัญญาเพิ่นนะครับสามลูก เดี๋ยวจะมาเบิ่งความฝันกัน เพิ่นบอกว่าให้บ่าวหน่องจับลูกปิงปองแน่เป็น เอฟ ซี ใหม่บ่าวหน่องครับ เพิ่นบูชาตะกรุดบ่าวหน่องไป แล้วเพิ่นก็ฝันบ่ฮู้ว่าเพิ่นฝันอีหยังเดี๋ยวจังไปเบิ่งกัน เดี๋ยวมาเบิ่งเลขปิงปองกันครับ ปู่บ่าวหน่องจับลูกปิงปองให้พี่เพิ่นเด้อปู่เด้อสามลูกนะครับ เพิ่นบอกให้เอาสามลูก เพิ่นว่าเอาลูกปิงปองดีกว่าเพิ่นว่าบ่ต้องอันจุดธูปดอกเพิ่นว่าหมายเลขหนึ่งครับ ลูกปิงปองลูกแรกหมายเลขหนึ่งเห็นชัดบ่หมายเลขหนึ่งลูกที่สองครับ หมายเลขเก้าครับ ลูกปิงปองลูกที่สองหมายเลขเก้าหนึ่งเก้าลูกที่สามครับ หมายเลขแปดครับหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าแปดสวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบเพาะกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้มีโอกาสคุยกับพี่กัญญาเพิ่นเป็น เอฟ ซี ใหม่บ่าวหน่องครับ เพิ่นว่าเพิ่นติดตามบ่าวหน่องตั้งแต่ก่อนงวดสิออกเก้าห้าบัดนี้พอเพิ่นเลขออกแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นได้รับโชค เพิ่นก็เลยบูชาตะกรุดกับบ่าวหน่องไปองค์ดอกหนึ่งแล้วก็พระหลวงปู่ไปองค์หนึ่งก่อนที่เพิ่นจะถูก เพิ่นบอกว่า เพิ่นก็บอกให้ฟังล่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้จักบ่าวหน่องเลยบ่ฮู้จักบ่าวหน่อง เพิ่นว่าเปิดเบิ่งช่องเลขอยู่ดีๆมีคลิปเก่าบ่าวหน่องมันดีดขึ้นมาฝันเกี่ยวกับรถคันที่จอดอยู่นี่จำได้วะรถเก๋งคันที่จอดอยู่นี่โอ้มันเก่าแห้งเลยคลิปนี้หลายเดือนอยู่นะเพิ่นก็ว่าบ่ฮู้กันเป็นหยังจังคลิปนี้จังดีดขึ้นมาเพิ่นก็เลยลองเบิ่งบัดนี้เพิ่นก็ได้รับโชคครับห้าเก้าทะเบียนรถคันนี้ครับทะเบียนรถมันแปดสี่ห้าเก้าเพิ่นก็เลยลองซื้อเบิ่งเพิ่นว่าบ่เคยเห็นบ่าวหน่องเพิ่นว่าเพราะบัดนี้เพิ่นก็เลยลองเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่องเรื่อยๆบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเออบ่าวหน่องมีพระหลวงปู่สวงมีพระหลวงปู่หมุนแล้วก็มีตะกรุดหลวงปู่ตะกรุดเงินล้านหลวงปู่สวงบัดนี้เพิ่นก็เลยไปลองเบิ่งก่อนหน้าลองซื้อเลขตัวนี้เบิ่งทะเบียนรถคันนี้แปดสี่กับห้าเก้าเพิ่นว่าคันถือเดี๋ยวเพิ่นสิบูชามาบัดนี้เพิ่นถืออีหลีครับเพิ่นถืออีหลีเพิ่นก็เลยได้มาคุยกับบ่าวหน่องอีกรอบนึงเพิ่นว่าเพิ่นอาจบัดนี้บ่าวหน่องก็ส่งตะกรุดไปให้เพิ่นเนาะเพิ่นถือวันที่หนึ่งวันที่สองเพิ่นก็ทักหามาทักมาบ่าวหน่องหาบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็เลยได้ส่งตะกรุดกับพระหลวงปู่ไปให้เพราะบัดนี้เพิ่นฝันอีกครับเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยบอกว่าจักสิเป็นจังไดเด้อบ่าวหน่องเด้อ บัดนี้เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องจับลูกปิงปองปู่ให้ เลขเลขปิงปองที่บ่าวหน่องจับให้เมื่อกี้ก็คงจะเห็นแล้วเนาะ หนึ่ง เก้าแปดอันนี้คือเลขปิงปองที่พี่กัญญาเพิ่นให้บ่าวหน่อง เป็นสะพานบุญจับลูกปิงปองให้บ่าวหน่องก็จับให้แล้วเด้อหนึ่งเก้าแปดนะครับเนาะเพราะบัดนี้ความฝัน บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นแล้วว่าฝันจังใดเพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันเห็นรถคันนี้ล่ะ ฝันเห็นรถคันนี้จอดอยู่หน้ากระท่อมหลวงปู่ ทั้งๆที่บ่เคยฮู้บ่เคยเห็น บ่เคยฮู้ ว่าบ่าวหน่อง มีกระท่อมหลวงปู่แล้วก็บ่เคยฮู้ว่า มีบ่าวหน่องอยู่ในช่อง ให้หวย เพิ่นก็งงกันว่าเพิ่นไปอยู่ไสมา แต่ว่ามาฮู้จักบ่าวหน่องคลิปแรก ก็ได้โชคเลย พอผัดไปฮอด ตะกรุดไปฮอดพระไปฮอด ก็ผัดมาฝันเห็น รถคันนี้จอดอยู่หน้าตะกระท่อมปู่ ตีไฟแป๊บๆเลยว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าอ้าวจักสิเป็นจังใดบ่าวหน่องก็เลยว่า ปู่อาจสิสื่อถึงละกันปู่อาจสิสื่อถึงว่า ให้เฮาเห็น ให้เห็นอิหยังสักสิ่งสักอย่าง บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า พี่ก็ลองเบิ่ง ลองลองเสี่ยงโชคเบิ่งอีกรอบนึงเอาเลขเอาเลขนี่ล่ะ เดี๋ยวเพิ่นว่าเดี๋ยวบ่าวหน่องไปจับลูกปิงปองให้เป็นตัวใด บัดนี้บ่าวหน่องมาจับลูกปิงปองแล้วบ่าวหน่องก็เลยส่งให้เพิ่น เพิ่นว่าเออเลขงามอยู่หนึ่งเก้าแปด บัดนี้ทะเบียนรถก็แปดสี่ห้าเก้า ก็สินำเลขตัวเก่านี่ล่ะเราว่า สินำเลขตัวเก่าเนี่ยเลขทะเบียนรถนี่ล่ะ แต่ในใจนั่น เรามัก งวดนี้เรามักหาสี่หาสี่สี่หาเราว่าถ้าเว้าในเลขทะเบียนรถคันนี้เด้ ถ้าไอ้ทะเบียนรถคันขาวนี่เพิ่นมัก สี่ห้าห้าสี่งวดนี่ มักแบบ จับใจเลยว่าซั่น ก็มาประจวบเหมาะก็มาฝันหรือว่า ปู่อยากให้เห็นบ่ก็บ่แน่เด้เนาะ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องน่ะมาเป็นสะพานบุญให้ ก็ลองมันนะครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งพี่กัญญาครับ ฝัน เห็นรถคันนี้ว่าซั่นเบิ่งคลิปบ่าวหน่องคลิปแรกเพิ่นว่า เบิ่งคลิปแรกที่บ่าวหน่องฝันเห็นรถคันนี้ แล้วก็เพิ่นก็เลยลองไล่ไล่ไล่เบิ่งว่าเออก็แปลกนะรถคันนี้ค่อนข้างจะ ลงช่องบ่าวหน่องค่อนข้างจะหลายฝัน ค่อนข้างจะหลายคนเพิ่นว่า หมายเลขทะเบียนกับแปดสี่ห้าเก้า เพิ่นให้บ่าวหน่องจับลูกปิงปองให้ก็ได้หนึ่งเก้าแปด อ่ะลองพิจารณาครับเด้องวดวันที่สิบหกตุลาหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะมักบ่มักก็อยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับบ่าวหน่องก็เป็นสะพานบุญให้ทุกคนผู้ใดอยากให้บ่าวหน่องจุดธูปให้ จับเลขลุยเลขปิงปองให้บ่าวหน่องก็เฮ็ดให้ได้ครับผมบ่าวหน่องบ่ได้เรียกร้องอีหยังนะครับเด้อขอแต่ว่าให้ทุกคน จงศรัทธาด้วยใจจริง ผู้ใดที่บูชาหลวงปู่สวงไปกับบ่าวหน่องบ่ว่าจะเป็นตะกรุดเงินล้านหนุนดวง บ่ว่าจะเป็นพระเครื่องวัตถุมงคลหรือจะเป็นหลวงปู่หมุนก็ขอให้ทุกคน จงได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้าน หมดทุกข์หมดโศก มีแต่ ความสุข ในทุกๆมื้อ แล้วก็ได้รับโชคไปทุกๆงวด ค้าขายก็ให้เจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุสาธุ คนศรัทธาเท่านั้นครับ ที่บอกได้ และก็คนที่เจอกับตัว เท่านั้นครับถึงจะบอกพุทธคุณของปู่ได้ บางคนก็อาจจะยังบ่ทันได้นะครับเนาะ บางคนก็ว่า อาจจะว่าใส่ว่า ได้มาแล้วจะจะดีแต่ว่าได้มา จะถูกหวยใช่ว่าได้มาจะได้รับโชค อันนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของเฮานำครับ ถ้าเฮาหวังว่าเฮาสิได้ มันก็สิยากครับ ทำทุกอย่างให้ดีครับอย่าเพิ่งตั้งหวัง บ่าวหน่องจะบอกอยู่ตลอดอย่าเพิ่งตั้งหวังปู่แล้วบ่มักคนที่ตั้งหวังปู่แล้วมักคนจะคนที่ปฏิบัติให้ปู่เห็น เหมือนบ่าวหน่องที่ผ่านมา เดือนสองเดือนว่าหันบ่มีผู้ใดฮู้ครับว่าบ่าวหน่อง ตกอยู่ในภาวะแบบใด บางคนบอกว่าโอ้ยเห็นอยู่หน้ากล้องมันก็คือสิม่วนอยู่ข้างหลังกล้องมันคือสิบ่มีเรื่องทุกข์ใจบ่มีผู้ใดบอกเขาได้ครับ บ่าวหน่องก็ยังผ่านพ้นมาได้ บ่าวหน่องผ่านพ้นมาได้ทุกคนก็ต้องผ่านพ้นมาได้ครับ บ่าวหน่องเชื่อบารมีหลวงปู่ครับซอยทุกคนและบ่าวหน่องก็เชื่อว่าหลวงปู่ซอยบ่าวหน่องนำเพราะว่าบ่าวหน่องศรัทธาปู่ด้วยใจจริง งวดนี้วันที่สิบหกเฮามารับโชคไปกับพี่กัญญาเพิ่นแล้วก็ทุกๆคนที่ให้เลขมานะครับเนาะย้ำเลข ทะเบียน แปดสี่ห้าเก้าเลขปิงปอง หนึ่งเก้าแปด พี่กัญญางวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันบ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขสิมาตัวใดแต่ว่าเพิ่นให้บ่าวหน่องหาให้ให้บ่าวหน่องเฮ็ดให้บ่าวหน่องก็มาเฮ็ดให้ตามคำที่เพิ่นบอก งวดนี้ เฮามารับโชคไปนำกันได้จับกระเป๋าโอ้ได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านไปนำกันคือเก่าก็ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ